ไล่แล้วบ่
ได้แล้ว สวัสดีค่ะลูกเพจ ได้ยินเสียงชัดแจ๋วไหมคะ ตอนนี้อีจันอยู่ที่ฝูงกองบิน6นะคะ ใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงชัดเจนกด1ได้ให้หน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะภารกิจบีบหัวใจส่งหัวใจดวงที่111นะคะเรากำลังจะเริ่มภารกิจแล้วค่ะซึ่งเครื่องเนี่ยจะลงที่ฝูงกองบิน6นะคะประมาณเวลาโดยประมาณ 16 นาฬิกานะคะ ซึ่งก็ใกล้ถึงเวลานะคะปลายทาง ไปที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมคะลูกเพจ คุณตามเช็คเสียงให้หน่อยดิ ภารกิจบีบหัวใจมากๆเลยนะคะส่งหัวใจดวงที่111นะคะซึ่งตอนนี้นะคะอีจันก็มาอยู่กับพี่ๆตำรวจจราจรนะคะโครงการพระราชดำรินะคะ ก็ มีพี่ฟุกนะคะเป็น หัวหน้านะคะนำทีมที่จะส่งหัวใจดวงที่111นะคะไปให้ถึงโรงพยาบาลทันเวลานะคะซึ่งเราต้องส่งให้ทัน เวลา 17.30 น.นะคะซึ่งพอเครื่องลง เวลา 16 นาฬิกาแล้วเนี่ยเรามีเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยวอีจันเนี่ยจะตามติด ไปเลยนะคะ เราจะต้องส่งให้ทันเวลานะคะเพื่อให้ปลายทางที่รอหัวใจอยู่เนี่ย ได้หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอีจันจะซ้อนท้ายพี่ๆตำรวจจราจรไปนะคะซึ่งวันนี้ก็ ฝาก ไว้กับพี่มีนนะคะนี่พี่มีนเป็นตำรวจจราจรนะคะเดี๋ยวเราจะซ้อนท้ายพี่เขาไป ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะส่งกำลังใจให้พี่ๆตำรวจจราจรด้วยนะคะส่งกำลังใจมาให้พวกพี่เขาให้ส่งหัวใจไปให้ทันนะคะ ในการผ่าตัด น่าจะเวลาอีก3นาทีนะคะเดี๋ยวเครื่องก็น่าจะแลนแล้วนะคะ ด้านหน้าจะเป็นพี่ๆนะคะตำรวจจราจรนะคะเราไม่สามารถถ่ายเห็นโกดังได้นะคะเราสามารถถ่ายเห็นได้แค่ตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ สดๆนะคะที่ ฝูงบิน6นะคะ ฝูงบิน 604 กองบินที่ 6 นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพี่ฟุกนะคะเป็น รองผู้กำกับใช่ค่ะเหลือเวลาน้อยมากนะคะ เวลาจำกัดมากๆกับการส่งหัวใจในครั้งนี้ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครที่สัญจรนะคะ เส้นทาง ตอนนี้นะคะเครื่องบินนะคะก็ได้ลงเรียบร้อยแล้ว ขึ้นได้เลยได้ไหมคะพี่เมย์ เรามีเวลาเพียง30นาทีนะคะที่จะส่งหัวใจไปให้ทันนะคะ โรงพยาบาลจุฬาปลายทาง48นาทีใช่ไหมคะพี่ยา ด้านหน้านะคะก็จะเป็น กล่องหัวใจนะคะแล้วก็ทุกคนก็กำลังสแตนบายนะคะขึ้นรถเพื่อที่จะนำทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาให้ทันเวลา 17.30 น.ค่ะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นรถก่อนนะคะลูกเพจ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆตำรวจจราจรทุกคนด้วยนะคะลูกเพจค่ะ หัวใจดวงที่111กำลังจะออกเดินทางแล้วค่ะ นำทางโดยพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะคะใครได้ยินเสียงชัดไหมคะถ้าได้ยินเสียงชัดหรือไม่ชัดยังไงบอกได้เลยนะคะลูกเพจค่ะ เวลากระชั้นชิดมากเลยนะคะอีก30นาทีเท่านั้น ไปแล้วนะคะทางด้านหน้าเป็นรถพยาบาลนะคะที่ มีกล่องหัวใจอยู่ดวงที่111อยู่นะคะลูกเพจขา หมอร่วมลุ้นส่งกำลังใจให้ส่งหัวใจให้ทันกันค่ะ ให้ปลายทางได้มีชีวิต อยู่ต่อไปให้หัวใจกลับมาเต้นได้อีกครั้งหนึ่ง ร่วมส่งกำลังใจให้พี่ๆตำรวจจราจรแล้วก็หัวใจดวงที่111ด้วยนะคะ หัวใจดวงที่111ปลายทางโรงพยาบาลจุฬากำลังเดินทางออกไปแล้วค่ะ ใครที่เห็นขบวนนะคะเส้นทางดอนเมืองไปโรงพยาบาลจุฬานะคะรบกวนหลีกทางให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ต่อชีวิต ให้อีกหนึ่งชีวิตเนาะ ขอให้ภารกิจนี้เสร็จรุ่ร่วงทันเวลานะคะ จากดอนเมืองไปโรงพยาบาลจุฬานะคะจากแมปเนี่ยใช้เวลาประมาณ40กว่านาทีนะคะ ส่งหัวใจดวงที่111เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ใช่ค่ะพี่นำส่งหัวใจอีกหนึ่งชีวิตไปให้อีกหนึ่งชีวิตได้มีชีวิตอยู่ต่อนะคะ ขอให้ส่งให้ทันเวลานะคะมาร่วมส่งกำลังใจ ให้พี่ๆตำรวจจราจรแล้วก็ หัวใจ ดวงที่111ด้วยนะคะ เราจะใช้เส้นทางโทเว นะคะลูกเพจใครที่เห็นขบวนนะคะก็รบกวนหลีกทางให้พี่ๆตำรวจจราจรด้วยนะคะ ไม่ขวางเส้นทางจราจรกัน ด้านหน้านะคะเป็นรถพยาบาลโรงพยาบาลจุฬานะคะใครเห็นขบวนรบกวนหลีกทางให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็น ช่วงเวลากระชั้นชิดมากๆเลยค่ะลูกเพจตอนนี้เราขึ้น โทเวเส้นทางโทเวแล้วนะคะภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะเพราะว่าเราซ้อนมอเตอร์ไซค์พี่ๆตำรวจจราจรมานะคะแล้วก็เราต้องใช้ความเร็ว มากๆนะคะตอนนี้ความเร็วอยู่ที่130 กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมง ใครเห็นขบวนรบกวนหลีกทางให้ด้วยนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจให้หัวใจดวงนี้ด้วยค่ะ ขอทุกคนที่อยู่บนโทเวนะคะไม่กีดขวางการจราจรพี่ๆตำรวจจราจรนะคะเพราะว่าหัวใจดวงที่111จะต้องส่งให้ทันค่ะ เรามีเวลาไม่เกิน30 นาทีนะคะลูกเพจปลายทางโรงพยาบาลจุฬานะคะ ขอให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะลูกเพจ ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะคะ หัวใจดวงที่111กำลังออกเดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ เป็นภารกิจบีบหัวใจมากๆเลยค่ะ และแอดมินก็จะต้องต้านลมบนรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะเพื่อให้ลูกเพจได้เห็นภาพเรียวๆสดๆณสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนโทเวเราถึงโทเวลาดพร้าวแล้วนะคะ ลาดพร้าวดินแดง น่าจะใช้เวลาอีก30 นาทีค่ะ มาร่วมส่งกำลังใจให้พี่ๆนะคะ ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริอย่างส่งหัวใจไปให้ทันนะคะ ผ่าตัดที่โรงพยาบาลจุฬา ใครที่เห็นขบวนรบกวนช่วยเปิดทางด้วยนะคะ ตอนนี้ขบวนถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วนะคะ บนโทเว ปลายทางโรงพยาบาลจุฬานะคะปลายทางโรงพยาบาลจุฬา ร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ช่วยหลีกทางให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะใครที่เห็นขบวน เป็นกำลังใจให้กับหัวใจดวงที่ 111 กันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำริด้วยนะคะ มาร่วมลุ้นไปด้วยกันค่ะลูกเพจ หัวใจดวงนี้จะช่วยต่อชีวิตอีกหนึ่งชีวิต ให้ชีวิตอีกหนึ่งชีวิตมีหัวใจกลับมาเต้นได้อีกครั้ง ขอให้ถึงที่หมายกันอย่างปลอดภัยนะคะ มาร่วมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าด่าน โทเวอีกด่านหนึ่งแล้วนะคะ อีกไม่ไกลค่ะอีกไม่ไกลจุดหมายแล้วอีกไม่ไกลนะคะ แต่เวลากระชั้นชิดมากๆค่ะ ขอให้หัวใจดวงนี้ส่งไปให้ทันเวลา เรายังเหลือเวลาอยู่นะคะเพราะว่าพี่ฟุกนะคะได้บอกกับเราว่า จะต้องถึงเวลา 17:30 ปลายทางอีกไม่ไกลแล้วค่ะลูกเพจ ร่วมส่งกำลังใจให้หัวใจดวงที่ 111 กันนะคะ ใครเห็นขบวนรบกวนหลีกทางให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าลง เส้นทางนี้แล้วเลี้ยวขวาน่าจะเหลือเวลาอีก ประมาณ 10 นาทีน่าจะถึงปลายทางนะคะลูกเพจ เพราะว่าปลายทางอีกไม่ไกล แล้วนะคะ รบกวนทุกคนที่ใช้เส้นทางณตอนนี้นะคะเส้นทางมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลจุฬานะคะรบกวนหลีกเส้นทางให้กับเจ้าหน้าที่นะคะไม่กีดขวางการจราจรนะคะ เพื่อให้หัวใจดวงนี้ส่งไปให้ทันเวลานะคะ อีกนิดเดียวค่ะลูกเพจอีกนิดเดียว ร่วมส่งกำลังใจให้หัวใจดวงที่111กันค่ะ หัวใจดวงนี้มาจากลำปางนะคะขึ้นเครื่องมาตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกานะคะจนมาถึงที่ฝูงบิน 604 กองบินที่ 6 นะคะเวลา 16 นาฬิกาแล้วเราก็มุ่งหน้ามาที่โรงพยาบาลจุฬาเลยค่ะ อีกนิดเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะคะ รบกวนทุกคนนะคะ หลีกเส้นทางให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะเพราะว่าเราจะเลี้ยวขวาไปทางโรงพยาบาลจุฬาแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะทุกคนมาร่วมส่งกำลังใจไปด้วยกันนะคะ ให้หัวใจดวงนี้ส่งไปให้ทันเวลา เราจะเลี้ยวขวาเข้าเส้นลุมพินีแล้วนะคะ อีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ขอให้หัวใจดวงนี้ส่งให้ทันเวลาด้วยนะคะ ร่วมเป็นกำลังใจไปด้วยกันค่ะ มุ่งหน้าโรงพยาบาลจุฬาแล้วค่ะลูกเพจอีกนิดเดียวค่ะ น่าจะไม่เกิน10 นาทีน่าจะถึงโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะคะ ขึ้นอีกหนึ่งสะพานนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวา เข้าโรงพยาบาลจุฬา ภารกิจนี้ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะมาร่วมลุ้นและส่งกำลังใจให้หัวใจดวงนี้ส่งให้ทันเวลากันนะคะ เราจะเบี่ยงซ้ายออกไปนะคะเพื่อที่จะเลี้ยวขวาเข้าโรงพยาบาลจุฬาแล้วค่ะอีกนิดเดียวค่ะลูกเพจไม่น่าจะเกิน5 นาทีหัวใจดวงนี้จะส่งถึงโรงพยาบาลจุฬา สำเร็จลุล่วงด้วยดีค่ะหัวใจดวงที่111รบกวนทุกคนช่วยหลีกทางให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ เราจะเลี้ยวขวาเข้าโรงพยาบาลจุฬาแล้วนะคะ ใครที่ใช้เส้นทางนี้รบกวนหลีกทางให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ อีกนิดเดียวค่ะลูกเพจเราจะเลี้ยวขวาเข้าโรงพยาบาลจุฬาแล้วค่ะ ขอทุกคนหลีกทางให้ด้วยนะคะลูกเพจตอนนี้เลี้ยวขวากำลังจะเข้าโรงพยาบาลจุฬาแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆตำรวจทุกคนนะคะขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับหัวใจดวงนี้นะคะ ตอนนี้ ทีม และหัวใจดวงที่111ได้เลี้ยวเข้าโรงพยาบาลจุฬาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้หัวใจดวงที่111ส่งถึงโรงพยาบาลจุฬาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะลูกเพจภารกิจส่งหัวใจดวงที่111เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ฟุกกันนะคะพี่ฟุกคะเราใช้เวลาจากที่กองบินมาถึงนี่กี่นาที
18 นาทีครับ 18 นาที
18 นาที
ออกจากฝูงบิน 604 มาถึงที่โรงพยาบาลจุฬา 18 นาที
หัวใจต้องเข้าผ่าตัดเวลาที่
ประมาณ 16:30 ครับ
16:30 ก็ถือว่าเรามาถึงเกินก่อนเวลาเนาะ
เบื้องต้น ใช่ครับ ถึงก่อนเวลาก็ทางทีมแพทย์ขอเวลา 16:30 ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใช้ทางนะครับที่
16:30
ร่วมกัน อำนวยความสะดวกหรือร่วมกันแหวกทางให้ ของเรามาจนถึงนะครับ
เป็นหัวใจดวงที่100
อวัยวะ ครั้งนี้นับได้111 111 ครับ
111 เลขสวยนะคะเป็น
ครับ 111ครับครั้งนี้ครั้งที่111เดินทางมาจากลำปาง
ปลายทางโรงพยาบาลจุฬา
ครับถูกต้องครับ
ภารกิจเรียบร้อยสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะ
ภารกิจครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใช้ทางนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยกันทุกคนครับ
ค่ะขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่ร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ โอเคเดี๋ยว เราถ่ายรูปรวมกับพี่ๆกันก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆทีม ตำรวจจราจรในโครงการพระราชดำรินะคะที่ร่วมส่งหัวใจ ร่วมภารกิจส่งหัวใจทุกๆทีเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแล้วก็แอดมินจันแล้วก็ 111ด้วยนะคะ หัวใจดวงนี้ดวงที่111สำเร็จแล้วค่ะส่งถึงปลายทางโรงพยาบาลจุฬาได้อย่างปลอดภัยนะคะภายในเวลา18นาทีนะคะ ใช้เวลา18นาทีจาก ดอนเมืองมาที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆตำรวจจราจรโครงการพระราชดำรินะคะที่ทำภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะ พี่ๆทุกคนเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญชำนาญในการขับรถมากๆเลยนะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่ร่วมส่งกำลังใจ ให้กับพวกเรา บิ๊กถ่ายรูปเรากับพี่เขาหน่อย
ได้เดี๋ยวพี่ผมขอแป๊บนึง
พี่บุ๊คขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ไอ้โดนหนึ่งมา น้องโดนหนึ่ง
ด่วนหนึ่ง
พี่ขอถ่ายด้วยตามเข้าไป จัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่ปุ๊ก
ครับผมครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะลูกเพจแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่นำทางพวกเรามาอย่างปลอดภัย
ขับสองนะครับ
พี่ปุ๊กยศอะไรนะ
อะไรนะ
ยศอะไรนะ
พันตำรวจโทจ้ะ
พันตำรวจโททศพลกลีบแก้วเหรอ
ทศพร
เอาก่อน พันตำรวจโท
ทศพร
ทศพรโอเคขอบคุณมากๆนะคะพี่ปุ๊ก นี่นะคะเป็นรองผู้กำกับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่พาเรามาถึงโรงพยาบาลจุฬาอย่างปลอดภัยนะคะก็เดี๋ยวเราขอจบภารกิจส่งหัวใจดวงที่111ไว้เพียงเท่านี้นะคะลูกเพจ ขอบคุณลูกเพจทุกคนมากๆนะคะที่มาร่วมลุ้นร่วมส่งกำลังใจแล้วก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่หลีกทางนะคะใครที่สัญจรผ่านเส้นทางดอนเมืองกับโรงพยาบาลจุฬาที่หลีกทางให้กับทีมพี่ๆตำรวจจราจรเมื่อกี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญที่ทำให้หัวใจดวงที่111นี้ส่งถึงปลายทางจุฬาเข้าผ่าตัดให้ชีวิตอีกหนึ่งชีวิตได้กลับมามีหัวใจเต้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะในภารกิจครั้งนี้ อีจันขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอจบ Live เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ